องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาและงานโครงการหลวงเชียงใหม่ประจำปี 2568 โดยมีคณะกรรมการจัดงานจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมประชุมซึ่งในปีนี้มูลนิธิโครงการหลวงจะจัดขึ้นพร้อมกันในวันที่ 1 ธันวาคม 2568 อาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้และผลสำเร็จจากการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนของโครงการหลวงอีกทั้งยังเป็นสถานที่เผยแพร่พระอัจฉริยภาพและพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบนพื้นที่สูงให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง สำหรับงานโครงการหลวงเชียงใหม่ประจำปี 2568 จัดขึ้นภายใต้แนวคิดทศมมหาราชาพระมหากรุณานำการพัฒนาสู่ความยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนรวมทั้งเพื่อเผยแพร่กิจกรรมการดำเนินงานและแนะนำผลิตภัณฑ์โครงการหลวงที่เป็นผลจากการส่งเสริมอาชีพพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบนพื้นที่สูงยังประโยชน์มาสู่ชาวเราและชาวโลก โดยงานโครงการหลวงเชียงใหม่จะมีถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 ณ อาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้องคมนตรีประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานกฐินพระราชทานประจำปี 2568 ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินแก่มูลนิธิโครงการหลวงไปทอดถวายณวัดยั้งเมินอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เพื่อนำปัจจัยไปใช้ในการบูรณะพระธาตุเจดีย์วัดยั้งเมินและสนับสนุนกิจกรรมสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เยาวชนพุทธทายาทในพื้นที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่